ครับ สวัสดีครับ วันนี้อยู่ช่องนายฟอร์ดปทุมนะครับ ที่ปรึกษาการขายนะครับ บริษัท Ford Auto Gallery สาขาปทุมธานีนะครับผม ที่มียอดขายอันดับหนึ่งนะครับ ถึง หก ปีซ้อนนะครับ วันนี้นะครับมาแล้วนะผมในในตัวรุ่นนะครับ Next Gen Ranger Raptor นะครับ คันนี้นะครับ เป็นระบบเครื่องยนต์นะครับ สามจุดศูนย์ ลิตรนะครับ เป็นระบบ วี หก นะครับ ให้กำลังแรงม้าอยู่ที่นะครับ สามร้อยเก้าสิบเจ็ด แรงม้านะครับ ในส่วนแรงบิดเนี่ยอยู่ที่ ห้าร้อยแปดสิบสาม นิวตันเมตรเลยนะครับผม คันนี้นะครับมาพร้อมนะครับระบบเกียร์ไฟฟ้า e-shifter นะครับผม แล้วก็ช่วงล่างไฟฟ้านะครับจาก Fox นะครับ คันนี้ราคาจำหน่ายนะครับอยู่ที่ หนึ่งล้านแปดแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ บวกสีพิเศษอีก หนึ่งหมื่น บาทนะครับ จะเป็นสีส้มนะครับคันนี้นะครับผม ราคาจะอยู่ที่ หนึ่งล้านแปดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผมเราไปชมกันว่าสเปคเดิมๆจากโรงงานเนี่ยของ Raptor นะครับมีอะไรมาบ้างนะครับ เดี๋ยวเชิญชมที่รถเลยครับ เลยด้านบนนะครับ ฝากระโปรงนะครับโฉบเฉี่ยวนะครับ ตัวนี้มาพร้อมกับตัวนี้ครับด้านบนเป็นเป็นไอ้นี่นะครับช่องระบายอากาศนะครับ ตัวนี้สำหรับเครื่องยนต์นะครับ ในส่วนของตัว Raptor เนี่ยเครื่องยนต์นะครับเป็นระบบเบนซินนะครับตัวตัวนี้นะครับผมเครื่องยนต์ สามจุดศูนย์ นะครับ EcoBoost นะครับ Twin Turbo ด้วยครับเป็นระบบเทอร์โบสองตัวนะครับคันนี้นะครับผมแล้วก็ในส่วนของด้านหน้านะครับ เปลี่ยนแปลงมาใหม่นะครับ เป็นตัวฟอนต์ FORD แบบนี้นะครับผมที่เป็นสีดำด้านนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวด้านหน้าเนี่ยเพิ่มเติมในส่วนของตัวกล้องมาให้ด้วยนะครับ เป็นกล้องมองอ่ากล้องกล้องรอบคันนะครับตรงนี้นะครับผม แล้วก็ในส่วนของไฟหน้านะครับ ตัวนี้ของตัว Raptor นะครับจะเป็นไฟหน้า Matrix แอล อี ดี นะครับผมตัวนี้นะครับเป็นไฟ แอล อี ดี อยู่ด้านในนะครับสองจุดนะครับและเป็นโปรเจคเตอร์ด้วยนะครับผมเวลาตัวนี้นะครับเวลาส่องสว่างเวลากลางคืนนะครับจะสว่างมากนะครับเป็นไฟ Matrix มาพร้อมกับตัวไฟ Daytime Running Light ด้วยนะครับในรุ่น Raptor นะครับตัวนี้นะครับแล้วก็ในส่วนของตัวด้านล่างเนี่ยนะครับไฟตัดหมอกนะครับก็จะเป็น แอล อี ดี เช่นกันนะครับมาพร้อมนะครับตัวนี้มาพร้อมกับตัวกันชนหน้าขนาดใหญ่นะครับตัวเซ็นเซอร์ สี่ จุดมีให้ครบนะครับผมตัวนี้นะครับแล้วก็นะครับตัวนี้นะครับแผงกันโลหะด้านล่างก็จะเป็นโลหะแล้วนะครับผมตัวนี้นะครับแล้วก็จะมีในส่วนของตัวห่วงลากจูงด้านล่างมาด้วยนะครับ ช่องด้านหน้าของตัว Raptor เนี่ยก็จะมีในส่วนของตัวเรดาร์มาให้ด้วยนะครับตัวนี้นะครับเพิ่มความปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนะครับในการขับขี่ เพราะ gen เดิมของตัว Raptor นะครับตัวเซ็นเซอร์หน้าจะไม่มีมาให้นะครับผมตัวนี้ gen ใหม่นะครับตามตัว Next Gen เนี่ยก็จะมีในส่วนของตัวเซ็นเซอร์กับกล่องเรดาร์มาให้ด้วยนะครับเดี๋ยวไปต่อในส่วนของเครื่องยนต์กันบ้างครับครับมาดูในส่วนของตัวเครื่องยนต์นะครับเป็นเครื่องยนต์เบนซินนะครับตัวนี้ขนาด สามจุดศูนย์ ลิตร วี หก นะครับตัวนี้กำลังแรงม้านะครับอยู่ที่ สามร้อยเก้าสิบเจ็ด แรงม้านะครับผมในส่วนของแรงบิดเนี่ยมาห้าทุ่มๆเลยอยู่ที่ ห้าร้อยแปดสิบสาม นิวตันเมตรนะครับผมตัวนี้นะครับซึ่งตัวเครื่องยนต์เนี่ยจะเป็นเครื่องยนต์ขนาดใหญ่นะครับเป็นระบบเบนซินด้วยนะเติม เก้าสิบห้า นะครับ เก้าห้า เก้าหนึ่ง นะครับหรือเบนซินธรรมดาได้นะครับผมตัวนี้นะครับอัตรากินน้ำมันนะครับประมาณ สิบเอ็ด กิโลต่อ หนึ่ง ลิตรนะครับผมตัวนี้นะครับแล้วก็ในส่วนของตัวช่องระบายอากาศเช่นเดิมครับก็จะมีอยู่ตรงนี้อยู่แล้วนะครับผมตัวนี้นะครับแล้วก็จะมีในส่วนของตัวแผ่นกันความร้อนมาให้ด้วยนะครับตัวนี้นะครับเพื่อรักษาฝากระโปรงของลูกค้านะครับเพื่อไม่ให้ฝากระโปรงสีลอกนะครับผมตัวนี้นะครับแล้วก็ในส่วนของตัว Ford Next Gen Raptor เนี่ยตัวนี้นะครับสามารถใส่แบตเพิ่มเติมได้อีกหนึ่งลูกนะครับช่องใส่แบตจะอยู่ตรงนี้นะครับผมนี่นะครับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นแบตของตัวเดิมที่ติดรถมากับลูกค้านะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวพัดลมด้านหน้าเนี่ยก็จะเป็นตัวพัดลมไฟฟ้านะครับตัวนี้นะครับ เพื่อระบายความร้อนนะครับ ตัวนี้เป็นพัดลมไฟฟ้าขนาดใหญ่นะครับ เวลาลูกค้านะครับขับรถไปไกลๆนะครับ ประมาณร้อยกิโลนะครับ ตัวนี้ แล้วลูกค้าดับรถนะครับ ตัวพัดลมเนี่ยจะยังไม่หยุดทำงานนะครับ จนกว่าเครื่องยนต์ของคุณลูกค้านะจะกลับมาอยู่ในอุณหภูมิปกตินะครับ ผมตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปต่อในส่วนของตัวด้านข้างกันบ้างครับ เอาละครับมาต่อในส่วนของตัวด้านข้างกันบ้างครับ ด้านข้างเลยของตัว Raptor นะครับจะมีขนาด body ที่ใหญ่อยู่แล้วนะครับ เป็นการ wide body มานะครับ ฐานเดิมของตัว Raptor ครับจะดุจะถูกขยายออกมาประมาณ ห้าสิบมิลลิเมตรนะครับสำหรับตัว Ford ทุกรุ่นนะครับ เพื่อนะครับให้รองรับกับการขนส่งเอ้ยเพื่อรองรับนะครับการขับขี่นะครับ เพื่อการยึดติดกับถนนเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะครับ และในการขับขี่การทรงตัวดีมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็นะครับมาต่อในส่วนของด้านข้างเลยก็จะมีส่วนของตัวล้อแม็กนะครับ ซึ่งเป็นล้อแม็กนะครับจะเป็นล้อขอบ สิบเจ็ด นะครับผมตัวนี้นะครับ ขนาดยาง สองแปดห้า นะครับทับ เจ็ดสิบ อาร์ สิบเจ็ด นะครับตัวนี้นะครับ ในส่วนของยางเนี่ยก็เช่นเดิมเขาจะเป็นยาง บี เอฟ Goodrich นะครับตัวนี้เป็น All Terrain นะครับตัวนี้เป็นยางแบบ เอ ที นะครับผม นี่นะครับดอกยางก็จะประมาณนี้นะผมสวยๆแบบนี้นะครับล้อแม็กก็จะดูสวยๆเท่ๆแบบนี้เลยนะผมสำหรับตัว Raptor นะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวช่องลมด้านข้างนี่ก็เช่นเดิมครับระบายความร้อนได้จริงนะครับตัวนี้นะครับเจาะรูมาให้เพื่อระบายความร้อนจากตัวหน้าเครื่องยนต์นะครับตัวนี้ ต่อในส่วนของตัวช่วงล่างของตัว Ford Raptor เนี่ยครับตัวนี้นะครับจะปรับเปลี่ยนใหม่จากโช้คฟ็อกธรรมดาเป็นโช้คฟ็อกไฟอ่าเป็นโช้คฟ็อกไฟฟ้าแล้วนะครับผมตัวนี้นะครับ ซึ่งนะครับการปรับระบบอ่าระบบโหมดของตัวโช้คเนี่ยก็จะมีสามโหมดด้วยกันหนึ่งนะครับเป็นระบบ normal เป็นระบบ เป็นระบบ normal นะครับเป็นระบบปกตินะครับ แล้วก็จะเป็นระบบโหมดสปอร์ตนะครับตัวนี้นะครับไว้ใช้ขับขี่ในทาง race นะครับผม racing นะครับแล้วก็มีส่วนของตัวระบบของตัวออฟโรดด้วยนะครับตัวนี้นะครับ ไว้ใช้คู่กับตัวระบบขับสี่นะครับตัวนี้นะครับไว้สามารถไต่หินนะครับหรือว่าตะกุยทรายนะครับตัวนี้สามารถลุยได้เลยนะครับจากตัว Ford Raptor นะครับตัวนี้นะครับผม แล้วก็ในส่วนของตัวด้านข้างกระจกนะครับก็จะเป็นกระจกสีเดียวกับตัวรถนะครับมาพร้อมกับตัว ไฟเลี้ยวกระจกแล้วนะครับผม ครับในส่วนของตัวที่เพิ่มเติมมาจากตัว next ตัว gen ที่แล้วนะครับตัว next gen ตัว next gen Ranger Raptor เนี่ยก็ในส่วนของตัวกล้องนะครับเพิ่มเข้ามาให้นะครับเป็นกล้องรอบคันสามร้อยหกสิบองศานะครับตัวนี้นะครับกล้องจะซ่อนอยู่ด้านล่างแบบนี้นะครับผม นี่นะครับแล้วก็ในส่วนของตัวบันไดข้างนะครับก็จะเป็นบันไดข้างแบบเดิมนะครับตัวนี้นะครับเป็นบันไดข้างแมกนีเซียมนะครับตัวนี้แข็งแรงทนทานนะครับผมนี่นะครับ แล้วก็มาต่อในส่วนของตัวด้านหลังกันบ้างครับด้านหลังก็เช่นเดิมครับสำหรับตัว Ford Raptor นะครับตัวนี้โช้คนะครับจะออกมาอยู่นอกแชสซีนะครับเพิ่มฐานอ่าเพื่อขยายฐานล้อมาประมาณ ห้าสิบมิลลิเมตรนะครับเพื่อให้โช้ค กับตัว body นะครับถ่ายขยายออกมานะครับผมตัวนี้นะครับแล้วก็ในส่วนของตัวการทรงตัวหรือว่าการขับขี่เนี่ยก็จะดีมากยิ่งขึ้นนะครับ ต่อมาในส่วนของตัวกระบะด้านบนกันบ้างครับ กระบะด้านบนก็จะมีกระบะ liner นะครับที่ติดตั้งมาจากโรงงานให้อยู่แล้วนะครับสำหรับตัว Raptor นะครับ แล้วก็จะมีตัว กันรอยด้านบนมาให้นะครับไว้สำหรับเจาะ roll bar นะครับ หรือว่า ไว้ใช้ขนของอะไรนี้ก็จะมีกันรอยมาให้แล้วนะครับ ในส่วนของตัวไฟท้ายนะครับจะเป็นโคมไฟท้ายแบบสปอร์ตนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นโคมสี smoke นะครับ ตัดด้วยนะครับ ตัวด้านในนะครับที่เป็นขอบสีแดงนะครับ เป็นไฟรูปตัว C แบบนี้เลยนะครับผม แล้วก็นะครับมาต่อในส่วนของตัวฝาท้ายกระบะครับก็จะมีในส่วนของตัวโลโก้นะครับที่เป็น Ford นะครับเป็นโลโก้สีดำนะครับ ตัวนี้มีกล้องถอยมาให้ด้วยนะครับ เป็นกล้อง สามร้อยหกสิบ นะครับตัวนี้นะครับผม ในส่วนของระบบความปลอดภัยเนี่ยตัวนี้นะสำหรับตัว Ford Raptor เนี่ยก็จะมีในส่วนของ Ford Raptor ที่เพิ่มเข้ามาให้นะครับ ก็จะเป็นในส่วนของตัวระบบถอยจอดอัตโนมัติให้นะครับ แล้วก็ในส่วนของตัว ระบบ Auto Start and Stop นะครับตัวนี้นะครับเพิ่มเติมเข้ามาให้นะครับ เพื่อเวลาลูกค้านะครับเกิดจอดรถติดไฟแดงรถก็จะดับให้นะครับอัตโนมัติเลยเวลาลูกค้าเติมคันเร่งเนี่ยรถก็จะสตาร์ทให้อัตโนมัติเช่นกันนะครับผมตัวนี้นะครับสามารถปรับโหมดได้ได้ที่ตรงคอนโซลด้านหน้าเลยนะครับผม แล้วก็ไฮไลท์อีกหนึ่งอย่างนะครับของตัว Raptor เลยก็จะเป็นในส่วนของตัวท่อนะครับที่มีโหมดปรับเสียงให้ด้วยนะครับประมาณสี่โหมดนะครับผมตัวนี้นะครับ หนึ่งนะครับจะมีโหมดเงียบนะครับผมตัวนี้นะครับให้นะครับแล้วก็โหมดเงียบคือจะเป็นโหมดปกตินะครับแล้วก็สองนะครับจะเป็นโหมด normal นะครับตัวนี้เสียงก็ค่อยดังขึ้นมาหน่อยนะครับ อีกสองโหมดสุดท้ายนะครับจะเป็นในโหมดของโหมดสปอร์ตนะครับและอีกโหมดหนึ่งคือจะเป็นโหมดบาฮานะครับโหมดบาฮาเนี่ยคือดังลั่นแน่นอนนะครับตัวนี้เพราะเป็นเครื่องยนต์เบนซิน สามจุดศูนย์ วี หก ด้วยนะครับตัวนี้นะครับผม แล้วก็เหมือนเดิมครับสำหรับตัว Raptor ห่วงลากจูงก็จะมีมาให้อยู่แล้วนะครับผม นี่นะครับด้านหลังก็จะมีประมาณนี้นะเป็นกันชนท้ายที่มีเซ็นเซอร์มาให้อยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวเราชมต่อในภายในกันนะครับ ภายในของตัว Ford Raptor กันบ้างนะครับตัวนี้นะครับช่องลมแอร์นะครับตัวนี้จะมาตัดขอบให้เป็นสีแดงให้นะครับผมตัวนี้นะครับแล้วก็ในส่วนตรงนี้นะครับฝาปิดด้านบนเนี่ยตรงนี้สามารถเปิดได้เช่นกันนะครับแล้วก็ในตัวฝาปิดเนี่ยจะเป็นหนังแบบ Alcantara มาให้นะครับผมตัวนี้นะครับ นี่นะครับแล้วก็ในส่วนของตัวช่องตรงนี้นะครับก็เป็นแนว Kevlar มาให้นะครับตัวนี้นะทรงสปอร์ตมาให้เลยนะครับผม ในส่วนของตัวหน้าจอกันบ้างครับเป็นจอ Sync สี่นะครับตัวนี้นะครับ สามารถดูระบบทุกอย่างผ่านหน้าจอตรงนี้ได้เลยว่าวัดน้ำมันเครื่องนะครับว่าน้ำมันเครื่องกี่โลลิตรแล้วนะครับประมาณนี้นะครับผมแล้วเครื่องยนต์ใช้งานหนักไหมอะไรคือสามารถดูได้ผ่านจอเลยแล้วก็ ในส่วนของคู่มือรถเนี่ยสามารถดูได้ผ่านจอเช่นกันครับแล้วก็ในส่วนของจอเนี่ยก็จะมีในส่วนระบบ Android Auto นะครับหรือว่าระบบอ่า Apple CarPlay มาให้เลยนะครับตัวนี้นะครับเพียงเราต่อบลูทูธนะครับ หน้าจอของเราก็จะแสดงผลอ่าของ Apple CarPlay หรือ Android Auto ให้เลยนะครับผม ระบบปรับแอร์นะครับแยกอิสระสองฝั่งนะครับปรับอุณหภูมิอิสระสองฝั่งเลยนะครับผม แล้วก็นะครับในส่วนของหัวเกียร์เนี่ยนะครับนี่จะเป็นระบบเกียร์แบบ e-shifter นะครับตัวนี้นะครับผม ซึ่งนะครับเวลาเข้าเกียร์แล้วมันจะมีปุ่มอยู่ด้านหน้านะครับกดตรงนี้เลยนะครับผมเกียร์ก็จะเข้าได้เลยนะครับแล้วก็ในส่วนของการ อ่าปรับโหมดขับสี่นะครับก็จะมีลูกบอลตรงนี้มาให้นะครับเป็นลูกกลมๆหมุนนะครับตัวนี้หมุนให้นะครับหรือถ้าไม่อยากหมุนก็จะเป็นการกดไปเลยนะครับเป็นโหมดขับสี่นะครับ สี่ แอล สี่ High นะครับหรือเป็นขับสี่ Auto Full Time ก็ได้นะครับตัวนี้นะครับผม แล้วก็ตัวนี้จะเป็นการปรับโหมดการขับขี่ทั่วไปนะครับ แล้วก็ตัว P เนี่ยจะเป็นการโหมดจะเป็นโหมดถอยจอดอัตโนมัตินะครับ ตรงนี้นะครับผมแล้วก็กดเนี่ยมันจะมีกล้องหลังเอ้ย อันนี้เป็นระบบช่วยจอดผู้ผิด นี่นะครับเวลาเรากดเนี่ยมันจะมีกล้องมาให้นะครับ ตัวนี้ นะครับผมแล้วก็ตัวนี้นะครับจะเป็นระบบช่วยจอดอัตโนมัตินะครับนี่นะครับเรากดเข้าไปเลยระบบช่วยจอดอัตโนมัตินะครับนี่นะครับ ใส่ ปุ่ม P อีกทีนะครับนี่ครับมันจะช่วยจอดอัตโนมัตินะครับนี่นะครับแล้วมันก็สามารถนะครับจับ จากเซ็นเซอร์ด้านข้างให้นะครับ ตัวนี้นะครับ ถ้าเราจะจอดตรงไหนมันจะมีอธิบายบอกมาในจอแล้วว่าเราต้องทำยังไงบ้างนะครับ ผมตัวนี้นะครับ แล้วก็นะครับมาต่อในส่วนของตัวระบบพวงมาลัยกันบ้างครับ ตัวนี้นะครับผม พวงมาลัยนะครับ จะเป็นพวงมาลัยที่ออกแบบมาเป็นทรงสปอร์ตของ Raptor อยู่แล้วครับจะมีโลโก้ของ Raptor อยู่ด้านล่างด้วยนะครับผม มาพร้อมกับตัว Paddle Shift ด้านข้างนะครับสองข้างนะครับไว้ปรับเกียร์ได้นะครับผมตัวนี้นะครับ นี่นะครับผม แล้วก็ภายในหน้าจอนี่ครับ หน้าจอหน้าปัดนะครับ ตัวนี้นะครับผม หน้าปัดตัวนี้นะผมสามารถปรับโหมดได้นะครับ ว่าจะโหมดอะไรนะครับผมตัวนี้เป็นโหมด normal นะครับโหมดสปอร์ตแล้วพอดีปรับได้เลยครับแล้วในส่วนในส่วนของตัวโช้คเนี่ยครับตัวนี้นะครับ จะปรับได้จากตรงนี้เลยนะครับ ผมตัวโช้คนี้นะครับ จะมีปุ่มให้ปรับอยู่นะเป็นระบบโช้คไฟฟ้านะครับสำหรับตัว Ford Raptor นะครับตัวนี้นะครับจะมีโหมด normal นะครับ sport แล้วก็โหมด off road นะครับตัวนี้นะครับผม แล้วก็นะครับจะมีในโหมดเสียงท่อด้วยนะครับนี่นะครับเป็นโหมดปกติอยู่นะครับ ตอนนี้นะครับเป็นโหมดสปอร์ตแล้วนะครับนี่นะครับ เสียงก็จะดัง ๆ แบบนี้นะครับผม นี่นะครับถ้าเป็นโหมด Baja ก็จะดังขึ้นไปอีกนะครับ แบบนี้นะครับ นี่นะครับ แล้วก็ในการปรับโหมดนะครับ หน้าจอนะครับ ตรงนี้นะครับ ผมเราเพียงหมุนแค่ปุ่มตรงนี้นะครับ นี่นะครับเดี๋ยวผมหมุนให้ดูนะครับ นี่นะครับ เราหมุนไปนะครับ มันจะมีโหมดขึ้นมา อันนี้จะเป็นโหมดปกตินะครับ ผมและนี่จะเป็นโหมด อ่าสปอร์ตนะครับตัวนี้นะครับผมถ้าเป็นโหมดสปอร์ตเนี่ยมันจะเปลี่ยนเป็นระบบขับสี่ให้เลยนะครับ ตัวนี้จะเป็นโหมดถนนลื่นนะครับเวลาลูกค้าขับเวลาฝนตกนะครับ ผมตัวนี้ นี่นะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับจะเป็นโหมดโคลนและร่องนะครับ ตัวนี้ไว้ใช้อ่าไว้ไว้ใช้นะครับเวลาออฟโรดได้นะครับ ผมตัวนี้นะครับ อันนี้นะครับจะเป็นโหมดวิ่งบนทรายนะครับ ผมตัวนี้นะครับ จะทำให้ล้อไม่ลื่นนะครับ ผมตัวนี้ สองโหมดสุดท้ายนะครับ ก็ตัวนี้จะเป็นโหมด Baja นะครับ ผมตัวนี้นะครับ นี่นะครับ ผมจะเป็นรูปแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็โหมดสุดท้ายนะครับ จะเป็นโหมด ไต่นะครับ ผมตัวไต่โขดหินนะครับ เวลาลูกค้าครับเกิดไต่หินหรืออะไรก็มันก็จะปรับเป็นระบบ สี่ แอล ให้หรือ สี่ Low ให้เลยนะครับ ผมตัวนี้นะครับ นี่นะครับ ผม พวงมาลัยก็จะมีประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวพาไปชมเบาะกันสักหน่อยครับ เอาละครับมาต่อในส่วนของเบาะกันบ้างครับเบาะก็จะเป็นเบาะแบบหนังแบบนี้นะผมตัดด้วย Alcantara ด้านล่างนะครับเบาะเป็นทรงเข้ารูปทรงสปอร์ตแบบนี้นะครับผม ตัดด้วยขอบสีแดงนะครับตัวนี้นะครับเบาะเป็นเบาะไฟฟ้าสองข้างนะครับตัวนี้สำหรับตัว Ford Raptor นะครับผมนี่นะครับ สวยๆแบบนี้เลยนะครับสี่เบาะนะครับผมตัวนี้นะครับ เอาละครับถ้าลูกค้าท่านใดนะครับสนใจนะครับ Next Gen นะครับ Ford Raptor นะครับสามารถติดต่อเบอร์โทรผมได้นะครับ ผมนะครับจะมีเบอร์โทรและ ไอ ดี ไลน์อยู่ด้านล่างนะครับผม วันนี้นะครับถ้าลูกค้าท่านใดนะครับสนใจเจ้าตัว Raptor นะครับสามารถจองเข้ามาได้เลยนะผมสามารถจองคิวเข้ามาได้เลยนะครับผมยินดีรับจองนะครับผมตอนนี้นะครับรถก็ทยอยลงที่โชว์รูมแล้วนะครับผมถ้าลูกค้าท่านใดสนใจก็สามารถติดต่อเบอร์โทรผมได้เลยนะครับผม วันนี้นะครับก็ขอตัวนะครับจบการรีวิวเท่านี้ก่อนนะครับวันหน้านะครับผมจะนำรถรุ่นอะไรนะครับมารีวิวให้ลูกค้าชมก็รอติดตามชมได้เลยครับผม รับรองนะครับว่าเด็ดดวงแน่นอนนะครับผมก็ขอตัวจบการรีวิวเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมสวัสดีครับ